สามตัวบน ระเบิดความมัน สุนารีตั๊กฮาย รวมพลังเสียงสุดอลังการ คอนเสิร์ตสามตัวบนกลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่แฟนเพลงพูดถึงไม่หยุด หลังจากสามศิลปินหญิงระดับตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยอย่าง สุนารี ราชสีมา ตั๊ก ศิริพร และฮาย อาภาพร โคจรมารวมตัวบนเวทีเดียวกัน พร้อมระเบิดความมัน ความฮา และความอลังการ ให้สมกับการรอคอยที่ยาวนาน บรรยากาศในฮอลล์เต็มไปด้วยพลังเสียงของคนดูที่ตะโกนเชียร์ สลับกับเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดการแสดงค่ะ ทันทีที่ไฟเวทีสว่างขึ้นและเสียงดนตรีแรกบรรเลง สามตัวแม่ก็ปรากฏตัวพร้อมชุดสุดโดดเด่น ที่สะกดทุกสายตา เสียงกรี๊ดดังสนั่นทั่วทั้งฮอลล์สุนารีเปิดเวทีด้วยน้ำเสียงอันทรงพลัง ถ่ายทอดบทเพลงอมตะที่หลายคนร้องตามได้ทุกคำ ตั๊กเสริมความคึกคักด้วยลีลา entertainer ที่ไม่มีใครเหมือน ส่วนฮายก็จัดเต็มความฮาและการร้องที่ยังคงเฉียบคม สร้างความสมดุลระหว่างคุณภาพ และความบันเทิงได้อย่างลงตัวจริง ๆ ค่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงเพลงฮิตในอดีตเท่านั้น แต่ยังมีการนำเพลงสมัยใหม่ มาปรับดนตรีให้เข้ากับสไตล์ลูกทุ่งทำให้คนดูรู้สึกสดใหม่ และตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ทุกโชว์ถูกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่การเลือกเพลง มุกตลก ไปจนถึงการจัดแสง สี เสียง ที่เพิ่มความอลังการ สมกับการแสดงระดับใหญ่ การผสมผสานระหว่างความเป็นลูกทุ่งแท้ และความบันเทิงสมัยใหม่ทำให้ผู้ชมทุกวัยต่างรู้สึกเต็มอิ่มไปกับโชว์ที่ไม่ธรรมดาค่ะ สิ่งที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้โดดเด่นกว่าครั้งไหนๆ คือความเป็นธรรมชาติ และเคมีที่ลงตัวของทั้งสามศิลปิน การหยอกล้อและการแซวกันไปมาบนเวที สร้างเสียงหัวเราะจนแฟนเพลงยิ้มไม่หุบ สุนารีเองก็มักจะหยอดคำพูดซึ้งๆ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่คอยติดตามและสนับสนุนเธอมาตลอด ขณะที่ตั๊กและฮายก็มักเสริมมุกสดๆ ทำให้ทุกช่วงเวลามีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความประทับใจในเวลาเดียวกันค่ะ นอกจากโชว์เพลงและเสียงหัวเราะแล้ว ยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษที่ทำเอาผู้ชมตื่นตะลึง เมื่อทั้งสามศิลปินจับมือกันร้องเพลงรวมแบบเมดเล่ที่บรรเลงต่อเนื่องเกือบครึ่งชั่วโมง เสียงเพลงดังประสานกับเสียงร้องของคนดูที่ช่วยร้องตามทั้งหอ เกิดเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและทรงพลัง เป็นโมเมนต์ที่หลายคนบอกตรงกันว่า คุ้มค่ากับการรอคอย ในช่วงท้ายของคอนเสิร์ต ทั้งสุนารี ตั๊ก และฮาย ได้ร่วมกันพูดถึงความรู้สึกที่ได้กลับมายืนบนเวทีเดียวกันอีกครั้ง พวกเธอเผยว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากเสียงปรบมือเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสายตาและรอยยิ้มของแฟนเพลง ที่ยังคงให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่แรงเชียร์และความผูกพันกลับยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก การได้ยืนอยู่ตรงหน้านับพันชีวิต และมอบเสียงเพลงให้แฟนๆ จึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เมื่อม่านปิดลงเสียงเรียกร้องให้แสดงต่อก็ดังไม่หยุด หลายคนยังคงตะโกนเรียกชื่อศิลปินทั้งสามขณะที่บางคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะความประทับใจที่ได้รับ แฟนเพลงจำนวนมากรีบโพสต์รูป และวิดีโอบนโซเชียล จนแฮชแท็ก3ตัวบนติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว สะท้อนถึงพลังความนิยมที่ยังคงแรงไม่เสื่อมคลาย คอนเสิร์ต 3 ตัวบนครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการรวมตัวของ 3 ศิลปินหญิง แต่เป็นการตอกย้ำว่าเสียงเพลงและความจริงใจ สามารถเชื่อมใจคนดูเข้าด้วยกันได้อย่างไร้พรมแดน ความอลังการ ความมัน และความสุขที่ถูกส่งต่อจากเวทีสู่ผู้ชมทุกคน กลายเป็นภาพความทรงจำที่จะอยู่ในใจแฟนเพลงไปอีกนานแสนนาน